พี่โอ5แบต4รวมกันเป็น9พบกับ
พบกับ 9 ความลับนาฬิกามือสอง
9 ความลับกับมือ2 นะครับ วันนี้ก็มากับพบกับน้องแบต9นาฬิกานะครับ
พบกับโอ9นาฬิกาครับผมก็วันนี้ก็เป็นการแบ่งปันความรู้อีกแบบหนึ่งนะฮะอาจจะถูกจะผิดแต่ว่าวันนี้สิ่งที่เราอยากจะมาคุยกันนะครับในหัวข้อนะฮะเรื่องของนาฬิกาที่คาดว่านะครับจะออกมาใหม่นะฮะจริงๆวันนี้เนี่ยก็เราอยู่กับเซียนแบตแล้วกันนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยบางครั้งเนี่ย
ใช่ครับ
การที่เราคาดการทำนายอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยมี
ใช่ครับ
sense มี feel แล้วก็มีข้อมูลของนาฬิกาเก่าขนาดไหน ครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีการทำคลิปเกี่ยวกับนาฬิกาวินเทจค่อนข้างเยอะนะฮะคิดว่า
วินเทจครับผม ใช่ครับ
ตอนปลายปีต้นปีเราอินกับวินเทจมาก
อินมากครับตอนนั้น
แต่การที่เราไปวินเทจเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยก่อนจะไปวินเทจได้เราส่วนใหญ่จะต้องผ่าน
ครับ
modern นานมากจนเราจะมั่นใจนะครับในการคัดเลือกนาฬิกาเก่าที่ดีแล้วก็แท้
ใช่ครับคุณโอครับ
นะครับแล้วก็น่าเก็บด้วยที่เพิ่มมูลค่าซึ่งค่อนข้างยากเวลาเราเทียบใครก็อยากได้นาฬิกาใหม่แต่ทำไมหลายคนเนี่ยเลือกนาฬิกาเก่า แต่การที่เราได้ศึกษาและค้นหาตามหานาฬิกาเก่าตัวแรกๆเนี่ยทำให้เราค้นเจอประวัติศาสตร์มากมายนะครับของ Rolex นะครับวันนี้คาดว่านะครับจะเป็น
ใช่ครับผม
หัวข้อที่ใครหลายๆคนเนี่ยจะต้องนะครับดูแล้วเพลิดเพลินนะครับแต่ถ้าไม่แม่นไม่ตรงเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการนำข้อมูลเก่าๆมาแบ่งปันกันนะครับวันนี้จะรวมคำถามที่คิดว่าฮอตฮิตที่สุด
แน่นอนครับผมวันนี้ ใช่ครับผม
งานนะครับจะเปลี่ยนกันปกติน้องแบบชอบถามอยู่
อ๋อครับผม
วันนี้พี่โอจะมาถามบ้างนะครับเพราะว่า
ได้ครับยินดีครับผมครับ
แต่ว่าก็จะเสริมในมุมมองที่เราเคยผ่านนาฬิกาพวกนั้นมานะครับ
ใช่ครับผม
ก็คำถามแรกเนี่ย ช่วงนี้ฮิตเหลือเกินนะครับกับแบทแมนที่เป็นกระแสว่า discontinue นะครับสำหรับน้องแบทที่ดูแลลูกค้าหานาฬิกานะครับมาให้ลูกค้าเนี่ยแลกเปลี่ยน
อื ม
trading มีมุมมองแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างว่านาฬิกา GMT Batman จะ discontinue หรือไม่ผลิตเลยหรือเปล่าครับ
ในมุมมองของผมนะครับ ผมมองว่าในกระแสตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่งานบาเซลที่ออกมาปี 2018 นะครับ จนถึงณปัจจุบันเนี้ยครับ กระแส GMT เป็นนามาแรงมากครับ
ครับผม
ผมมองว่า GMT ปีนี้อาจจะยังไม่ discon เพราะมีการ
อืม
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี่พี่อาจจะได้เห็นว่า GMT มีการขยับปรับเปลี่ยนและ ออกโมเดลใหม่ๆมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นในตัวของ Pepsi Jubilee หรือ Root Beer ตัวใหม่ครับ
อืม
แต่ในสิ่งที่ผ่านมาตั้งแต่ผมมองว่ามีนาฬิกาอยู่หนึ่งรุ่นที่หลังจากประมาณปี 2010 2012 นะครับ ออกมาหนึ่งรุ่นและหายไปนานมาก ผมมองว่าปีนี้อาจจะเป็นนาฬิการุ่นของเกี่ยวกับ
อืม
Submarine ครับ
อ๋อครับผม
ที่อาจจะมีการ change มีการปรับเปลี่ยนหรือออกผลิตรุ่นใหม่
ครับอย่าเพิ่งหนีไปนิดนึงครับกลับมาที่ GMT ก่อน
และท้ายสุด ครับผม
นะครับพี่โอมีคำถามต่อนะเขาก็ยังโอ้ซื้อ
ครับผม
Blue Black กันไปเยอะเลย
อืมครับผมครับ
เขาอยากจะ มั่นใจอีกคำถามว่าเฮ้ยในแคตตาล็อกครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับแคตตาล็อกปี 2018 เนี่ย โมเดล GMT เข็มเขียวกับโมเดล Blue Black มันหายไปหรือว่าจะเป็นการบอกใบ้ๆว่าปีหน้าไม่มีแล้วอันนี้น้องแบทคิดว่ายังไงครับ
อืม ในมุมของผมอาจจะเป็นไปได้ครับ อาจจะมีการ
อ้าว
discon หรืออาจจะมีการแค่อาจจะเป็น change นิดหน่อยครับ
adjust เครื่องหรือเป็นไปได้ไหมหนังสือไม่พอ
ใช่ครับ adjust เครื่อง caliber เฉยๆครับ
กระดาษไม่พอเพราะว่า fix เอาไว้ว่าหน้าหนึ่งต้องลงตามแบบสแตนเลสตึกๆแล้วก็สองกษัตริย์ตึกๆแล้วก็ทองตึกๆเป็นไปได้ไหม
ในมุมของผมอาจจะเป็นไปได้ครับแต่ ถ้าในมุมของผมถ้าเขายังผลิตอยู่มันก็น่าจะมีลงอยู่ในตามหนังสือของเขาเพราะว่าในรุ่นที่เป็น GMT ที่เป็นทั้งเข็มเขียวและแบทแมนนะครับเป็นรุ่นที่นิยม
ครับ
ซึ่งทาง Rolex ไม่น่าจะมีทางพลาดที่จะไม่เอารุ่นที่นิยมนะครับลงในแคตตาล็อกแน่นอนครับ
โอเคครับน้องแบทคิดว่า discon หรือไม่ discon Blue Black
ในมุมของผม ใจผมเนี่ยครับส่วนตัวเนี่ยผม50-50ใจหนึ่งว่า
เอาส่วนตัวเลย
discon อีกใจหนึ่งไม่
นะเหยียบเรื่องสอแคมนี่ว่า
discon แต่ว่า
โหยหาความรักความเมตตา
เอาใหม่
<laughs>
มั่นๆเลยเป็นลูกผู้ชาย
ได้ครับ
กล้าทำกล้ารับ
ผมว่าไม่
ปุ๊บ
discon ครับ
ไม่ discon เพราะ
อย่างที่ผมบอกไปในช่วงตอนแรกครับว่าปีที่แล้วเนี่ยครับนาฬิกา GMT มันบูมมาก ผมว่าเขาน่าจะออกตัวอื่นมามากกว่าถ้าเขาออกรุ่นมาที่มา ออกตัว GMT มานะครับอาจจะมาเพื่อเขาอาจจะมาฆ่าตัวที่เขาออกมาก่อนหน้านี้ในมุมของผมนะครับน่าจะออกเป็นรุ่นอื่นมากกว่าครับ
ครับโอเคครับก็ พี่โอเสริมแล้วกันนะครับจริงๆมุมมองของพี่โอนะครับก็ค่อนข้างจะ
ได้ครับผม
ฉีกไปหน่อยนะครับแต่จะเป็นข้อมูลเสริมแล้วกัน สมมุติมองในผู้ประกอบการก่อนนะครับการที่มีนาฬิกาโมเดลสปอร์ตเยอะๆรุ่นเดียวกันแต่ออกวาไรตี้ค่อนข้างเยอะหลายคนอาจจะมองว่ามันอาจจะไปทำลายตัวเก่าๆหรือตัวแต่ผลที่เราเห็นแล้วมันก็คือว่าไม่ว่าจะเป็น
ครับผมครับ อืม
GMT ตัว Green Hand
ครับผมครับ
GMT ตัวเก่า Pepsi Coke ย้อนกลับไป ไม่ได้มีผลอะไรกับนาฬิกาในสายรุ่นเลยนะครับดังนั้นเอาจริงๆเนี่ยนะครับการที่มีข่าวก่อนละกันว่า
ครับผม
discontinue เนี่ยจะเป็นข้อดีสำหรับการที่ใครที่ถือนาฬิกาไว้แล้วมูลค่าค่อนข้างเพิ่มขึ้น แต่ตัวของนะครับตัวของ เจ้าของหรือ dealer ก็มีโควต้าในการขายค่อนข้างเท่าเดิมอยู่เลย
อืม
นะครับนั้นการที่
ครับผมครับ
discon ลงไปนะครับเท่ากับ สู้มีการเพิ่มรุ่นแล้วก็อาจจะหยุดในสีเดิมแต่จำนวนการสร้างออกมาเท่าเดิมหรือมากขึ้น
อืมครับผมครับ
นะครับเราจะเห็นว่าจำนวนเนี่ยถ้าเราเทียบเมื่อก่อนมี GMT เข็มเขียวตัวเดียวเพิ่มมาเป็น
ใช่ครับ
Pepsi White Gold แล้วก็เพิ่มมาเป็น Pepsi Stainless Jubilee
แบบซี่สแตนเลสจูบิลี่ใช่ครับผม
แล้วก็ข่าวต่างๆเนี่ยขอบอกเลยเราจะรู้จริงๆ คือวันที่ 4 นะครับ หรือบางคนอาจจะรู้ก่อนที่เป็นคนที่ค่อนข้างมีข้อมูลข่าวสารค่อนข้างลึกนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยปีที่แล้วก็เห็นแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่ใกล้ที่สุดหรือซื้อได้เยอะที่สุด
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ก็ยังคิดว่าเป็น Coke Jubilee ในการออกแล้วก็
อ๋อ ใช่ครับผมครับ
นะครับก็หัวใจสลายเพราะว่า Coke Jubilee ดำมันสวยจริงๆนะครับแล้วหลายคนก็คิดจนถึงว่าวัสดุที่ทำอาจจะเป็น
ใช่ครับ
white gold ก็ได้ หรือจะเป็นวัสแตนเลสก็ได้นะครับ ในปีนี้เนี่ยสำหรับ Blue Black เนี่ยสำหรับพี่โอยังรู้สึกว่า ยังมีแหละ แต่อาจจะมีการปรับอย่างที่น้องแบบบอกน่าจะถูกไม่ว่าจะเป็น
อืมครับผมครับ
caliber ใหม่ อย่างเช่น Deep Sea Blue ครั้งที่แล้วเราก็รู้สึกว่า change แต่ก็เป็น change เครื่องกับสายหน่อยๆ
เชนแค่เชนเครื่องใช่ครับผม
นะครับ ดังนั้นเนี่ย GMT แค่ change เครื่องเฉยๆ ก็พอละสำหรับ Blue Black หรือเอาสาย Jubilee มาใส่หน่อย
อืม
เปลี่ยนโม เขาเรียกว่าเปลี่ยน feel หน่อย เพราะสาย Jubilee ของตัวสปอร์ตที่เป็น GMT ตัวใหม่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์ จะไม่เหมือนสาย Jubilee ที่เป็นของ Datejust สายก็จะค่อนข้างจะ มี shape ที่ค่อนข้างหนาใหญ่แล้วก็
อืมครับผม
match กับนาฬิกาที่เป็นสปอร์ตอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยนะครับตาม timing เลยนะครับตาม timing เนี่ยวิธีการดูนะครับโมเดลของ
ครับผม
Rolex เนี่ยนะครับอย่างที่เราบอกเนี่ย Rolex เนี่ยมีบริษัทนะครับที่จะเรียกว่า เป็น Rolex SA หรือเป็น Tudor SA
ครับผมครับ
ซึ่งเราจะเห็นว่า Tudor เนี่ยเมื่อปี 2 ปีที่แล้วเนี่ยมีการ change หรือก็เป็นการ reproduction เลย
เขาปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ
หมดเลย
เปลี่ยนแบบ
Tudor เนี่ยเคยปรับนะครับ ซึ่ง รุ่นที่พี่โอชอบที่สุดนะเคยซื้อ Tudor เหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็ตามหาจะเป็นรุ่นเขาเรียกว่า Poor Man daytona จะเป็น
อืม
Tudor ที่ลักษณะเหมือน daytona Vintage สมัยก่อนโอ้สวยมาก
ครับผมครับ
แล้วก็ราคาสมัยก่อนอยู่ประมาณแค่ 50,000 กว่าบาท แต่ได้ Tudor ละแล้วก็ราคาเนี่ยพุ่งจนโอ้โหเป็นแสน
อืม
ทีนี้ ตัวบ่งบอกได้เลยว่า Tudor เนี่ยกำลังมองเห็นนะสำหรับตัวพี่โอเองเนี่ย ตอนนี้นะครับเริ่มชอบแล้ว เพราะว่านะครับพอเราเล่นวินเทจเนี่ยเราชอบ shape ชอบดีไซน์ชอบทรง ชอบนาฬิกาที่มันเล็กลง Tudor เนี่ยนะครับมาจับนาฬิกาที่เอาง่ายๆเลยว่ายกนาฬิกา Rolex Vintage Design Feel ต่างๆ ทุกแบบ แล้วมีการปรับเปลี่ยนให้match ขึ้นอีก
ครับผมครับ
เหมือนมีข้อมูลแล้วทายถูกมันก็เลยทำให้ดีขึ้น แล้วก็นวัตกรรมต่างๆนะครับ เครื่องนะครับ แล้วก็ movement story timing ต่างๆ เป๊ะหมดแล้ว ก็เลยทำส่งผลให้ Tudor เนี่ยนะครับ ในแต่ละโมเดลเนี่ยค่อนข้างจะ เป็นการ cloning DNA ย้อนกลับไปเช่น 50 ปีที่แล้ว Rolex ทำอะไรไว้นี่แหละ
อืม
ถ้าจะเก็งทิวดอร์เนี่ยง่ายมากถ้าตามที่โอบอกนะ
ครับ
ตาม timing เนี่ยเป๊ปซี่โค้กเราเริ่มเห็นโค้กของทิวดอร์ออก เป็นไปได้น่าจะออกโค้กของ Rolex ได้ด้วยเพราะว่ามันค่อนข้างจะสอดคล้องกันนะครับ
อืมครับผมครับ
ไม่ว่าจะเป็นตำราหรือว่าเป็นธีมอย่างนั้นเนี่ย
ครับผมครับ
ในอนาคตนะครับ เราก็อาจจะมีการเล็งเห็นในการที่ดีๆ ที่อาจจะลงทุนไม่เยอะนะครับสำหรับคนที่กำลังรักและศึกษาการใช้นาฬิกา มือสองในการลงทุนเรื่องนาฬิกา ก็จะเอาข้อมูลพวกนี้มาแบ่งปันนะครับเราอาจจะมีนาฬิกาหลักหมื่นดีๆ
ครับผมครับ ใช่ครับ
ที่น่าเก็บลงทุนแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะครับเดี๋ยวนี้เราจะเริ่มเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ละ
ใช่ครับผม
อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าในการ release เรายกเฉพาะ release นะก็คือว่าใน Baselworld ที่ออกมาสำหรับ Rolex เนี่ยเราดูเลยว่าตัวไหนพรีเมียมมากๆ
ครับผม
แสดงว่ามีผลกับปีนี้แล้วเขาก็จะทำนะครับ การที่มีพรีเมียมมากๆ แสดงว่าของน้อยกว่า demand สูงมาก เราจะเห็นตัวแรกนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ น้องแบทว่าตัวไหนเอ่ย
อันหนึ่งที่ผมคิดนะครับที่หลังจาก
พรีเมียมเยอะที่สุดในปีที่แล้วนะครับ
ผมขอพูดวิโอตรงว่าผมมั่นใจว่าต้องเป็นตัวนี้แน่นอนครับ
ครับ
อ่าGMT Pepsi ครับ Pepsi Jubilee
โอเคครับ ถูกต้องตัวที่สองครับ
ในเฉพาะ Rolex อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ใน Rolex อย่างเดียวครับ
ตัวที่สองแบบว่าต้องเป็นตัวนี้ครับGMT Root Beer Ever Rose Gold ทั้งเส้นครับ
โอเคครับ นั้นผิดอันที่ 2 ถูกอันที่1ครับ อันที่ 1 ก็คือ Rolex GMT Pepsi Jubilee ครับมีพรีเมียมนะครับที่สูงกว่าราคาที่เป็น
ครับผมครับ
list price นะครับถึง 98% เกือบเท่าตัวนะก็ 320,000 ก็ขายกันตั้งแต่
98% เลยครับ โอ้โห
580,000 จน
อือหือ
สูงขึ้นแล้วคนก็ willing และของก็ยังไม่พอดี
ครับผม
อันที่ 2 นั่นก็คือ Daytona Stainless Steel นะครับ 116500 ที่ list price ออกมาถึง
อ๋อ
78%
ครับผมครับ
นะครับราคาที่เซ็ตอยู่ที่ออกมาใหม่ 400,000 กว่าบาท 440,000 แต่ราคาที่ขายกันเนี่ย
440,000 ครับผม
มีตั้งแต่นะครับ 600,000 600,000 ปลาย
แสน
600,000 กลางจนถึง 700,000 ปลายแล้วตอนนี้
ใช่ครับผม
ถือว่าเป็น 2 ตัวที่ค่อนข้างทำให้เห็นนะครับ และจะสามารถสอดคล้องได้ว่าในการทำการตลาดนะครับ ที่มีdemand ความต้องการสูงกว่า supply ที่ออกมาเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างทำให้ความต้องการแล้วก็ความคึกคักนะฮะและขอบอกเลยว่า Rolex เนี่ยในปีที่แล้วสามารถสร้างนะครับเสียงหรือกระแสเนี่ยสามารถสู้ต่อกรกับนาฬิกากลุ่มของ หรูนาฬิกาหรู Luxury Watch อย่างชัดเจนสู้ได้
ครับผมครับ
นะครับ เอาละนะครับนั้นเราฟันธงก่อนนะว่าแบทแมนนะครับเคาะก่อนแบทแมนเนี่ยยังไม่discon ละกัน แต่อาจจะมีมากสุดก็แค่ adjustment
ครับผมครับ
นะครับอย่างเช่นminor change เรื่องของเครื่องหรือสายก็รอดูนะครับ
ครับผม
และสัมพันธ์ไปถึงที่เขาเก็งกันว่า Green Hand ซึ่งออกมาครบ 10 ปีแล้ว
ครับผมครับ
นะครับ จะมีการ discon หรือเปล่า ผมก็ยังสอดคล้องด้วยความจริงที่มันยังขายดีอยู่ที่น้องแบทบอกนะฮะอย่างมากก็แค่เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสาย
ใช่ครับผม
ลองจินตนาการภาพนะครับ ถ้าเป็นแบทแมน Jubilee หรือเป็นเข็มเขียว Jubilee ทุกอย่างเป็น Jubilee หมดจำง่ายดี
อืม
ไม่ต้องมีหรอกเต้าหู้ถ้าเต้าหู้เป็น white gold ให้หมด
โอ้
จำง่ายเนี่ยนี่คือเทคนิคแล้วก็เพิ่ม value ด้วย แล้วจะแปลกอะไรอีกถ้าเกิดว่าไม่ขายแล้วเป๊ปซี่ white gold กับ Jubilee ถ้าจะ discon นะ พี่เลือกตัวพี่เองเลือก discon เป๊ปซี่เลยดีกว่า เอาโค้กมาใส่แทน
อืมกิฟเลย
ผิดหวังเลยซื้อไม่ทัน นี่แหละคือเหตุผลว่าพรีเมียม 98% น่าจะมาจากตรงนี้ นะ
เพราะว่าอ๋อปีเดียวซื้อไม่ทัน
พี่ขออาจจะคิดเองว่าน่าจะเป็น The Last Pepsi ทำให้คนเสียดาย
ครับ
และเป็นกระแสพูด Talk of the Town ในปีนี้ขึ้นมาอีกว่า
อืม เป็นไปได้นะครับ
เชี่ยทำไมไม่ซื้อวะทำไมไม่เก็บนะครับ นี่แหละแพงก็ต้องซื้อ อาจจะทำราคาได้ถึง 120% อาจจะถึงล้านหนึ่งก็ได้
โอ้โหคือจากเท่าตัวก็ยังเอ็มขึ้นอีกนิดนึงเลยนะครับ
ผมว่า เป็นไปได้ดังนั้นใครที่กำลังเก็บเป๊ปซี่จิวเวลรี่หรือเป๊ปซี่เก่าๆๆมีผลหมดเลยแค่ discon นั้นการ discon เป๊ปซี่ครั้งนี้นะครับ มันจะสร้างอะไรที่แบบมหกรรมที่สุดเพราะเขาเคย discon ไปแล้วทำให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ discon ตอนนี้นะครับ
อืม ครับผมครับ
แล้วก็ค่อยไปจัดอีกทีอีกสัก 5-6 ปี 7 ปีออกมาก็ไม่สายนะครับ นั้นถึง timing จริงๆเนี่ยโค้กตัวแรกที่ออกมาคือ 1983
เป็น Fat Lady ใช่ไหมครับ
จริงๆน่าจะไปออกตอน 3 แต่เป็นไปได้ไม่จำเป็น
ครับผม
ก็สามารถทำขึ้นมาได้ หรือจะดึงเป๊ปซี่เหมือนเดิม แล้วก็แค่ไปเปลี่ยนสายของแบทแมนกับกรีนแฮนก็พอละลากไปก่อน
อืมครับผมครับ
นะครับ แล้วค่อยไปบูมตัวอื่น เพราะถ้าเขาทำตรงนี้อาจจะไปกลบข่าวตัวที่เขาจะออกมาใหม่อีก มันสัมพันธ์กันหมดนะฮะ
อืมใช่ครับ ใช่ครับผมครับ
นั้นยืนไปก่อนสมมุติไม่ออกไม่ dis ก็ยังดีอยู่แล้ว ก็ยังขายดี
ใช่ครับ
นะครับ
สามารถติดตามสาระน่ารู้เกี่ยวกับนาฬิการุ่นอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.9naliga.com ค่ะ